สวัสดีชาว World of Tanks ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับนิกกี้เหมือนเดิมนะ วันนี้เรามาชมเก๋าโชว์ของกันกับ M สาม Y นะครับ Heavy Tank Tier แปด ของอเมริกา ก็คันนี้นี่ เอาเรื่องนะ เอาเรื่องผมเคยเล่นอยู่แล้วก็ปืนค่อนข้างดีนะ ถึงแม้ว่า damage ตอนนั้นจะน้อยนะครับ แต่ว่ามันใช้งานได้ดีนะ ใช้งานได้ดี คุมเป้าดี แต่ในเกมนี้เนี่ยผู้เล่นชื่อ happy underscore s นะครับ หรือว่าน้องปอน ไม่แน่ใจว่าเอาของอะไรมาบ้างขอดูหน่อยนะครับ อ่า เอาตัวอุปกรณ์รุ่นทดลองนะครับ ที่จะเพิ่มเลือด เอาเทอร์โบ แล้วก็โหลดเร็วมา ไม่ได้ใส่ตัวปรับเสถียรมานะครับ ก็เลยเป้าก็จะใหญ่ แต่ถ้าใส่ตัวปรับเสถียรมาแล้วเอาเรื่องเลยนะครับ คุมเป้าโหดมาก ในเกมนี้อยู่ใน map มารินอฟกานะครับ เกิดทางฝั่งตะวันตก แล้วก็อยู่ในห้อง tier เจ็ด tier แปดนะครับ ไม่มีจรด้วยนะครับ คันนี้ก็ไม่ค่อยจะได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับ วันนี้มีโอกาสก็จัดมาให้นะครับ ในเกมนี้ปอนขึ้นมาเล่นบนภูเขาครับ เข้าจุดปะทะ เอ ศูนย์ โดยที่ไม่มีจอนี่สบายเลยครับ แล้วเจอกับ tier เจ็ดซะด้วย ซึ่งฝั่งตรงข้ามที่เป็น Heavy Tank tier แปดด้วยกันก็จะเป็น M สาม Y ด้วยกันนะครับติดเทอร์โบมาน่าจะขึ้นมาถึงก่อนหรือเปล่า หรือเปล่า แต่ว่าดูลักษณะน่าน่าจะดันเข้าไปสุดนะ แล้วก็มีเพื่อนตามมาเยอะ เอ้า มีคนถึงก่อนครับ เป็นไทห้าเก้าครับแม่ แลกกันไปคนละนัดครับ ตรงนี้เห็นทีสามสี่ขีดสามพยายามยิงหัวก็ไม่โดนครับ มีเซนจูเรียนห้าทับหนึ่งด้วย ฝั่งตรงข้ามนี่กลายเป็นว่า medium tank เขาขึ้นมายึดเขาเหมือนกันนะ ขึ้นมาถึงก่อนปอนฉีกออกขวาครับ เห็นแยกแพนเทอร์ยิงไม่เข้าครับเด้งครับ โหลดเร็วอยู่ครับ นัดนัดหนึ่งเล็งนอนๆแล้วซัดครับเรียบร้อยครับหนึ่งคิวไป ตรงนี้ M ทู Y ครับ อยู่หลังหิน มีไทเกอร์ด้วยครับ tier เจ็ด จิกหัวเข้าไปครับสองร้อยสี่สิบลูกกระสุน เอ พี ซี อาร์ นี่วิ่งเร็วดีจริงๆนะ เล็งหัว เอ็ม สาม วาย ครับ เอ็ม สาม วาย tier แปดด้วยกันครับ บล็อก เอ็ม สอง วาย ได้ คงต้องเล่นแถวนี้นะขยับไปขยับมาโยกอยู่แถวนี้นะครับ เซน อ่า เอ็ม สาม วาย ครับ เล็งหัว แหม ไม่รู้โดนหรือเปล่าหายไปก่อนแต่ว่าโดนไทยห้าเก้ายิงเข้ามานัดหนึ่งครับสองร้อยกับแปด เอ็ม ทู วาย ครับตรงนี้ tier เจ็ดครับ ยิงไม่เข้านะอ่าแต่นัดนี้ ได้มาอีกสองร้อยสี่สิบเก้าครับ แน่โดนทางขวาทางซ้ายยิงนะ มาเรื่อยๆเลยห้าทับหนึ่งยิงเข้ามานะครับ ไทเกอร์ครับแหมนัดนี้ก็ไม่โดนครับเป้ามันใหญ่นะครับไม่ได้ใส่ตัวคุมเป้านี้เป้าใหญ่ อ่าแต่นัดนี้ได้มาสองร้อยสี่สิบเก้า ถ้าใส่ตัวพับเสถียรมาก็ช่วยได้เยอะนะครับ ถ้าไม่ใส่มามันก็ ปลิวๆหน่อยครับเป้ามันบานอ่ามีคนวิ่งออกมารับครับเซนจูเรียนห้าทับหนึ่งโดนไปร้อยเก้าสิบสาม สกอร์หนึ่งต่อห้าครับตรงนี้ ไทเกอร์ครับเล็งแล้วก็ก็ยังปลิวอยู่นะครับยังยังคมไม่พอ โอ้โหนัดนี้ ซัดทีสามสี่ขีดสามไปหัวบินครับ ได้ damage มาห้าร้อยสามสิบห้าเลยนะ ปลิวมากครับ ต้องเน้นๆแบบนี้เลยโอ้โหยังไม่โดนเลยนะ คือเป้าใหญ่แล้วก็ไม่คมด้วย มันไม่คมอยู่แล้วนะแต่ว่าปกติมันจะเด่นเรื่องคุมเป้านะ แต่นี่น้องเขาไปใส่ตัว อุปกรณ์ตัวอื่นนะ ตรงนี้ครับ Tiger P ครับแล้วก็ไทห้าเก้าครับซัดไทห้าเก้าไปนัดหนึ่งอีกนัดนึงครับอ่าได้อยู่ครับแบบนี้ เห็นเป้าเต็มๆแบบนี้ได้ครับ อีกนัดหนึ่งอืมสองร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วบล็อกได้ด้วย บล็อก Tiger P แล้วอีกนัดหนึ่งครับเรียบร้อยครับเก็บ ไทห้าเก้าไปเป็นสาม kill ตรงนี้ครับ Panther ทู ครับ ซอยยับยับครับตรงนี้ อีกนัดเดียวครับสำหรับ Panther ทู เรียบร้อยครับสี่ kill ไป แม่พอได้เวลาบวกใกล้ๆนี่มาเลยครับ ไม่ต้องอาศัยความคมอะไรทั้งนั้นครับเพราะมันใกล้ขนาดนี้นี่ ซัดรัวๆครับแหมแต่โดน Tiger P มาครับ รัวต่อครับจิกหัวไปเรียบร้อยครับ เอ็ม ทู วาย โดนเก็บไปครับห้า kill อยู่เหนือกว่าซะด้วยก็ซัดรัวๆครับ เอ็ม สาม วาย ก็โดนครับ บลายตรงนี้ครับไม่รู้โดนหรือเปล่าเดี๋ยวบล็อก Tiger หนึ่งได้ครับแล้วก็เรียบร้อยครับ เก็บ เอ็ม สาม วาย ไปครับหก kill สกอร์แปดต่อหกครับนำมาแล้วฮะ เป้าใหญ่ๆนัดนี้โดนอยู่นะนัดนี้โดนอยู่ แปดต่อหกครับแล้วก็ปอนยังไงครับลุกคืบขึ้นมาเลยครับ โอ้โหเป้าใหญ่ก็ยิงครับโดนด้วยนะแต่ว่าเจาะเกราะไม่เข้าครับ ทางขวาครับ เซนจูเรียนห้าทับหนึ่งเน้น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 เรียบร้อยครับด้วยลูกทองครับเก็บไปเป็นเจ็ดคิวครับ ตรงนี้เหลือไทเกอร์พีคันเดียวครับ โอ้บล็อกได้ด้วยนะครับออกมาทำ side scrape หนึ่งนัดเข้าไป เลือดเลือดนี่เหลือพอกันนะ โอ้แต่นัดนี้ไม่เข้าครับไทเกอร์พีพยายามจะล้วงครับโอ้โหโดนมาเหมือนกันครับ วัด ที พี เอ็ม กันหน่อย แม่เหลือเลือดพอกันเลยนะ แลกกันคนละนัดคนละหมัดครับแต่ว่าคันนี้โหลดเร็วกว่าครับเก็บไทเกอร์พีไปครับแปด kill เลยโอ้แต่สะบักสะบอมอยู่น่าดูนะฮะ ตอนนี้เหลือเลือดอยู่แค่ร้อยเดียวแล้วตรงนี้ครับไทเกอร์หนึ่งครับ เรียบร้อยเพื่อนเก็บไปไกลๆด้านล่างครับไทเกอร์หนึ่งเหมือนกันครับ โอ้ยโดนด้วยครับ แม่บทจะคม แล้วเพื่อนก็เก็บเหมือนเดิมครับ โอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่องมาโหดตอนท้ายนี่เอง แม่ยิ่งอยู่นานยิ่งโหด ยิ่งนานยิ่งโหดนะคันนี้ <laughs> เหลืออีกสามคันครับเหลือชาลิเทียซูหนึ่งร้อยสามสิบ พี เอ็ม แล้วก็ ที สามสี่ สอง จี เอฟ ที นะครับ น่าจะไปกองอยู่แถวแถวลาย J หมดเลยนะ มีเพื่อนเห็นแล้วนะครับ ที สามสี่ สอง จี เอฟ ที ระยะ ห้าร้อยห้าสิบห้า เมตรเลยนะครับโอ้โหต้องเล็งกันนานเลย โดนอยู่ครับ ได้อีกนัดไหม ได้ครับโอ้เก้าคิวครับ คันสุดท้ายครับ ชาลิเทีย ชาลิเทียครับมีเพื่อนสลาดินครับวิ่งเข้าไปเปิด น่าจะอยู่มุมสุดนะ เค ศูนย์ เจอแล้วชาลีเทียเลือดเต็มปิบนะครับล็อกเป้าปล่อยเป้าเล็งแล้วโอ้โดนด้วยได้คิวด้วยนะสิบคิวพอดีแม่เอาเรื่องจริงๆแม่ยิ่งนานยิ่งโหดจริงๆนะคันนี้นะ ในเกมนี้ก็ M แตกเรียบร้อยได้เอ็ดแทงเกอร์มานะครับได้เหรียญพูมิดเดิลมาด้วยนะครับสิบคิวพอดีเลยนะครับได้เหรียญสตีลวอลครับกำแพงเหล็ก High Caliber ปืนลำกล้องใหญ่แล้วก็ Top Gun นะฮะได้เงินมา แปดหมื่นเก้าพัน นะครับค่าประสบการณ์ หนึ่งหมื่นสามพันหกสิบแปด ชื่อในเกมชื่อ Happy underscore s นะครับ ยิงไปเยอะมาก ยิงไปหลายคันมากนะฮะ ช่วงแรกๆนี่อาจจะไม่แม่นนะ ช่วงหลังๆนี่บวกยับเนี่ยไม่สนแม่นไม่แม่นแล้วนะครับ เพราะว่าวิ่งเข้าไปใกล้ๆเลยนะครับ ยิงเป็นทั้งหมด หกพันสี่ร้อยสามสิบหก damage สิบ kill ด้วยกันนะครับ แล้วก็ค่าประสบการณ์ดิบๆ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก นะครับ ยิงไป สี่สิบสอง นัดเข้าเป้า สามสิบห้า เจาะเกราะ ยี่สิบเก้า คือปลิวยับเลยนะช่วงแรกนะ เออ ไม่ได้ใส่ตัวคุมเป้ามาปลิวยับเลยนะครับ damage รวม หกพันสี่ร้อย บล็อกไป สามพันห้าร้อย มี assist อีก เจ็ดร้อยยี่สิบห้า เป็นบัญชีพรีเมียมหักค่าซ่อมไป หมื่นหนึ่งพัน ค่ากระสุน เจ็ดหมื่นเก้าพัน ยุทธปัจจัยไม่เสียติดลบไป หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ คันนี้เป็นรถสายวิจัย tier แปดนะไม่ได้บวกตังค์นะครับ ก็มันดีเหมือนกันนะสำหรับ M-III-Y นะครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ แฮปพาย เอส หรือว่าน้องปอนด้วยนะครับสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ให้ Nicky TV ด้วย แล้วก็เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นิกกี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ